โอ้ ครับ ไอ้ผัดบักแตงใส่หมูพี่น้อง ผักแตงใส่หมูใส่หยังหลายอย่างพี่น้อง ข้าวเจ้าแซ่บๆ มาพี่น้องมา ครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวทั้งต่างประเทศนะ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ FC ครับ พบพ้อกันนี้แล้วครับ กับช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel พี่น้อง มื้อนี้เอามากินอีกครับ ก่อนที่ไปถ่ายคลิปด้านนอก วันนี้ว่าสิไปตามนกเขาอีกเช่นเคยพี่น้อง ไปต่อนกกระโจม แต่ว่าก่อนจะไปมากินข้าวเที่ยงนำกันกับพี่น้องครับ มา <coughs> วันนี้ได้ส้มตำก็พี่น้อง กับข้าวปุ้น ข้าวต้มตำ กับข้าว กับไอ้ผัดบักแตงใส่หมูพี่น้อง ผักแตงใส่หมูใส่หยังหลายอย่างพี่น้อง ข้าวเจ้าแซ่บๆ มาพี่น้องมา <coughs> โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง <coughs> I love you อีกแล้ว กินส้มตำอีกแล้ว พี่น้องมา <coughs> เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องไทยและลาวเฮาครับ กินตำส้มครับ ตำป่า ตำข้าวปุ้นครับพี่น้อง เขาไปกินข้าวเจ้า ข้าวเจ้านี่พี่น้อง ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง ใส่ช้อนบ่ครับ ใส่ช้อนมันจั่งใด๋บ่พี่น้อง มันเหี่ย มือนี่แหละดีที่สุด มาพี่น้องมา ตำข้าวปุ้น ใส่บักหุ่ง แซ่บๆ พี่น้อง มื้อนี้ได้ข้าวปุ้นพี่น้อง กินน้ำบัวหลา ให้กินกินบ่เนาะ ลูกสาวอยากกินน้ำ กินบ่กินดิเด้อ แต่ข้าวปุ้นเป่าหลังเผ็ดกินบ่ได้ดอก ผักกันจอง แม่ค้าเพิ่นก็ให้มาน้อยหน่อย นี่ปาก เนี่ยพ่อบ่ะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอาแบบนี้แหละเพียวๆเลย ข้าวเที่ยงพี่น้องข้าวเที่ยง ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องเด้อบ่ถนัดช้อน บ่ถนัดช้อนบัดนี้ ตักแล้วมันอยากเหี่ย มือนี่แหละพี่น้องถนัด เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย กินหมึกสมก้อนเขา ขึ้นแกงเห็ดปวกกระแซ่บพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือพี่น้องใส่ส่วนบ่ครับ ใส่ส่วนมันจังได๋พี่น้องมันเหี่ย มือนี่แหละดีที่สุด มาพี่น้องมา ตำข้าวปุ้น ใส่บักหุ่ง แซ่บๆพี่น้อง มื้อนี้ได้ข้าวปุ้นพี่น้อง กินน้ำบัวหลา ให้กินกินบ่เนาะ ลูกสาวอยากกินน้ำ กินบ่กินดิเด้อ แต่ข้าวปุ้นเป่าหลานเผ็ดกินบ่ได้ดอก ผักกันจอง แม่ค้าเพิ่นก็ให้มาน้อยหน่อย นี่ปากเนี่ยขั้วบ่ะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอาแบบนี้แหละเพียวๆ เลย ข้าวเที่ยงพี่น้อง ข้าวเที่ยง ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้อง เด้อ บ่ถนัดช้อน บ่ถนัดช้อนปานใด ตักแล้วมันอยากเหี่ย มือนี่แหละพี่น้องถนัด เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย กินหมึกส้มก่อนข้าว เมื่อคืนแกงเห็ดปวกก็แซ่บพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้อง หมดแล้ว ขออนุญาตใส่ซ้อนบัดพี่น้อง เผ็ด ข้าวเจ้าต่อพี่น้อง กินไหมลูก พี่น้อง ปุ้นหมด ผมปุ้นสองติ้วหมดพี่น้อง สองหรือสามมันวะนี่ ปุ้น อาจจะสามติ้ว ไม่ขายมากเลย เอาตัว สาวหล่า เนี่ยหนามัน ว่ามันแม่นเนาะ พอกินอิ่มแล้วลูก หาหมอต้องกินมันก่อน พ่อก็เอาให้กินแล้วบ่กินเนาะ ของกินยาก พี่น้องเอ้ย ง่ายกินแต่ตอนนั้นกิน หมาเอียง กินแต่แนวกิน ตำหุ่งเฮากับหมดพี่น้อง กินปั๊บเอาไว้ก่อน ผัดพี่น้อง ผัดหมูใส่แตง ใส่แครอทพี่น้องแซ่บๆมาพี่น้องมา เอาผักเก้า มา มา พอมันกินผักลูกมันกินเนื้อ ลูกก็เลย หากินแล้วก็กิน เขาอิ่ม เดี๋ยวไปถ่ายคลิปข้างนอกต่ออีกพี่น้อง พาพี่น้องพาไปเบิ่งบรรยากาศ ป่าน้ำดอนอีกพี่น้อง ตำบักหุ่งหมด ถาดหนึ่งกับข้าวปุ้นสามติ้ว เอาอีกจานหนึ่งพี่น้อง แซ่บแซ่บ เอาพี่น้องกินข้าวก็อิ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องครับ ข้าวหมดจานหนึ่งกับตำบักหุ่งถาดหนึ่งนะพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นสามติ้วพี่น้อง กินอิ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องครับ <coughs> เอาพี่น้องพาพี่พาน้องมากินกับอิ่มเลยเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง ยามมื้อเที่ยงเนาะ ฝากพี่น้องทั้งไทยและทั้งลาวเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆเหมือนกันมื้อนี้ มากินข้าวก็อิ่มเรียบร้อย ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนบ่พลาดคลิปใหม่ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาพี่น้องเนาะ มักหรือบ่มัก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ให้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็พี่น้องคอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะ ให้ไปเฮ็ดหยังทำหยังเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็คำว่าสวัสดีครับ ไปแล้วครับ กินข้าวก็อิ่มแล้วก็ให้พี่น้องที่เข้ามาติดตามร่ำๆรวยๆ ผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ นอนหลับก็ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ได้เงินแสน ถืกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็คำว่าสวัสดีครับ ไปแล้วครับ